เราเป็นโลกใบที่สองของเพื่อนแฟนน่ะค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
โลกใบที่สองของเพื่อนแฟน
ของเพื่อนแฟน มีแฟนอยู่
อืม
แล้วก็มีเพื่อน แล้วเราก็ไปมีอะไรกับเพื่อนของแฟน แล้วแฟนรู้ไหมคะ?
แฟนไม่รู้ค่ะ
หนูมั่นใจได้ยังไงว่าแฟนไม่รู้
เพราะแฟนก็มีโลกใบที่สองเหมือนกันค่ะ
Club Friday.
คนแก้เหงา
น้องรุ่งนะคะ
น้องรุ่งค่ะ มีอะไรคุยกันคะประเด็นคนแก้เหงา
ค่ะ
ประเด็นคือเราเป็นโลกใบที่สองของเพื่อนแฟนน่ะค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ
โลกใบที่สองของเพื่อนแฟน
ของเพื่อนแฟน มีแฟนอยู่
อืม
แล้วก็มีเพื่อน แล้วเราก็ไปมีอะไรกับเพื่อนของแฟน แล้วแฟนรู้ไหมคะ?
แฟนไม่รู้ค่ะ
อุ๊ย
หนูมั่นใจได้ยังไงว่าแฟนไม่รู้
เพราะแฟนก็มีโลกใบที่สองเหมือนกันค่ะ
แฟนก็มีโลกใบที่สองเหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อ้าว
และ แล้วหนูคิดจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงต่อไป แฟนมีโลกใบที่สอง
คือมัน
ก็ปล่อยเขา แล้วหนูก็เลยไปเป็นโลกใบที่ สอง ของเพื่อนเขา
ดูฟังเหมือนการแก้แค้นไปเลยอะ
คือมัน มันเป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันมานานเป็น ยี่สิบ ปีอะค่ะ
เราผูกกับใครคะ
ทั้ง สาม คนค่ะ
ผูกกับสามีด้วย ผูกกับเพื่อนของสามีด้วย อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเพื่อนสามีเขาไม่ได้มีครอบครัวอยู่แล้วเหรอ?
ครอบครัวเขาก็เพิ่งระหองระแหงกันประมาณ สาม ปีมั้งคะ
อันนี้คือเขาบอกเรา
เรารู้ทุกอย่าง เพราะว่าเราสนิทกันมาก
อืม ค่ะ
ค่ะ
คือเรา สี่ คนสนิทกันมากอะค่ะ
โอ้ ยิ่ง ส ยิ่งสนิทกันมากยิ่งไม่ควรทรยศกัน
<chuckles> เออยิ่งสนิทกันมากก็ยิ่งไม่ควรทำเปล่าจ๊ะรุ่ง
มันชุลมุนไปหมดใช่ไหมคะ?
<chuckles> รุ่งรุ่งอยากถามอะไรพี่อ้อยพี่ฉอด
คือเราจะ เราจะถอยหรือเราจะเดินต่อดีอะคะ
เดี๋ยวก่อนเดินต่อคือยังไงอะคะ เดินต่อก็คือปล่อยให้แฟนมีอีกคนหนึ่งไป แล้วเราก็ไปเป็นอีกคนหนึ่งของเพื่อนเขาไป อย่างเงี้ยเหรอ?
คือเราเคยตัดสินใจจะแยกทางกันมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วค่ะ แต่ทางผู้ชายเขาไม่ยอมปล่อยเรา
ไม่ยอมปล่อยคืออะไรคะ ไม่ยอมหย่า
ไม่มีทะเบียนสมรสค่ะ แล้วก็ไม่มีลูกด้วยกัน
อะ เอาพูดตรง ๆ นะ พี่ว่าอย่างงี้ยังง่ายกว่าอีก
ก็บอกเขาไปเลยสิว่า ตอนนี้เราไปเป็นชู้กับเพื่อนเขาอยู่อะดูซิเขาจะยอม
จบเลย
เขาจะกล้าอยู่ต่อไหม
อืม
ก็บอกความจริงเขาไปสิคะ
เคย เคยคิดจะบอกความจริงอะค่ะเคยคุยกันครั้งหนึ่ง
อืม
แต่คือยกเป็นตัวอย่าง
ยกเป็นตัวอย่างคนอื่น สมมุติว่า อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ
แล้วเขาตอบว่า
เขาก็ สตัน ไปนิดหนึ่ง แต่เขาก็พูดว่า "เรารู้นะว่าเธอมีใคร"
อืม
อืม
เห็นไหม พี่ถึงบอกว่า รู้ได้ไงว่าแฟนไม่รู้
อืม คือ คือเมื่อกี้รุ่งถามบอกว่า
เออ
เออ จะไปต่อแบบนี้ดีหรือจะหยุดดี
ค่ะ
พี่ก็เลยงงกับรุ่งว่า แล้วรุ่งจะใช้ชีวิตไปต่อแบบนี้ เอ่อ เพื่ออะไรอะคะ มันดูแบบ ทุกอย่างมันดูแบบว่า ไม่มีใครสักคนที่เป็นของใครคนหนึ่งจริง ๆ อะ
ค่ะ
ถ้าสำหรับพี่นะ พี่รู้สึกมันเป็นวงจรอุบาทว์อะ วงจรอุบาทว์ของคนที่แบบมีความสัมพันธ์ไขว้กันไปมาโดยที่ต่างคนต่างก็อยู่กันไปโดยไม่ได้คิดจะซื่อสัตย์หรือจริงใจต่อกัน แล้วเราจะอยู่กันไปทำไมอะ
คือเราถอยออกมาแล้วกับผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีแต่ไม่อยาก
ถอยถอยแล้วเลิกหรือเปล่า?
เลิกแต่เขาไม่ยอมปล่อยเรา <chuckles>
ลุงการที่เราจะเลิกกับใครสักคนหนึ่งไม่ต้องขออนุมัตินะคะลุงเนาะ
ไม่ค่ะ อืม
มีคนตั้งเยอะเลยอะที่แบบเราไม่ได้อยากเลิกกับเขา แต่เขาก็เลิกกับเราไป เพราะว่า เพราะว่ามันไม่มีใครฉุดรั้งหรือดึงใครเอาไว้ได้
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่ารุ่งเองต่างหากที่ยังติดใจอยากจะอยู่กับความสัมพันธ์แบบนี้ หรือว่าคิดจะเดินออกมาจริงๆค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่หนูหนูคิดจะเดินออกมาตลอดเวลา
ที่ที่ สิ่งที่หนูบอกว่าหนูควรไปต่อในสถานะแบบนี้คืออะไรอะคะ
ไปต่อกับใครอะ
ไปต่อกับคนไหน?
ไป ไปต่อกับเพื่อนแฟน
แล้วเพื่อนแฟนเขามี ฟ เขามีภรรยาอยู่แล้ว หนูจะไปรอแย่งเขาเหรอ?
เออ หนูจะไปต่อกับเขายังไง?
ไม่ไม่ไม่ค่ะเขาเขาก็สถานะของเขาก็คือต่างคนต่างอยู่นานแล้ว
แล้วเขาเลิกหรือยังอะคะ?
ก็เหมือนลักษณะเหมือนกับของหนูคือทางนั้นคือทางผู้หญิงเขาไม่ยอมปล่อย
นั่นแหละ สรุปก็คือ ค ยังไม่มีใครเลิกกัน ถูกเปล่าคะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
เออ รุ่ง รุ่งอย่า รุ่งต้องไม่พยายามที่จะหาเหตุผลเพื่อตัวเองจะได้ทำในสิ่งแบบนี้ต่อไป
ค่ะ
ไม่งั้นหนูจะอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เออ แต่เขาก็ เขาก็ยังไม่ได้เลิก แต่เขาก็เหมือนเลิกแหละค่ะ เราต้องไม่ซับซ้อนน่ะค่ะรุ่ง ถ้าคิดจะแก้ปัญหานะ
อืม
อันนี้ อันนี้อยู่ที่หนู ถ้าหนูคิดว่าหนูแฮปปีกับชีวิตแบบนี้ พวกพี่ก็ทำอะไรใครไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าหนูรู้สึกว่าหนูอยากแก้ปัญหาจริง ๆ หนูก็ต้องไม่พยายามซับซ้อน
อืม
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ เพราะว่าความซับซ้อน วิธีคิดซับซ้อนมันจะไม่ทำให้เราแก้ปัญหาได้ เอาง่าย ๆ เนาะ กติกาพวกพี่เนาะ เอาง่าย ๆ เลย รักกับใครก็อยู่กับคนนั้นน่ะ
อืม
เออ ไม่รักแล้วก็เลิกให้จบ อย่าคบซ้อน พี่อ้อยพูดประโยคนี้ตลอดเวลา แค่นี้เองอะ
ค่ะ
ถ้าหนูถามพี่ว่า
สถานะตอนนี้ก็คือไม่ไม่ใช่การคบซ้อนแต่เพียงแต่ว่าเราไม่ยังไม่กล้าเปิดเผยสถานะของกันและกันเพราะว่าเกรงใจเกรงใจของเกรงใจคนอีกคนหนึ่งอะค่ะ
ใช่ค่ะ และความเกรงใจนั้นควรจะทอง ต้องทำให้ชัดเจนค่ะ เพราะนั้นน้อง
ค่ะก็คือว่าเคยเคย
เพราะนั้นน้องต้องเกรงใจทั้งชีวิตค่ะ
เออ หนูจะเกรงใจแบบนี้ไปเรื่อย ๆ เปล่าล่ะ
เคยคุยกันว่าให้เรื่องมันนิ่งไปประมาณสักปีหรือครึ่งปีถ้าเรายังมั่นใจว่าทั้งสองฝ่ายเป็นเป็นดวงใจเป็นหัวใจของซึ่งกันและกันแล้วเราค่อยเราค่อยประกาศอะค่ะ
อืม
ประกาศกับใครคะ?
ก็คือแฟนเพื่อนนะคะ
อ๋อ แสดงว่าเรากะหลอกเขาไปเรื่อย ๆ ก่อน อย่างงี้เหรอ ใช่เปล่า?
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าทางแฟนคนที่เลิกกันไปนะเขาก็มีเขาก็มีใหม่คืออีกอย่างข้อหนึ่งคือเราเกรงใจทางผู้ใหญ่ด้วยอะค่ะ
อ้าว
อ๋อ
หนู ถ้าหนูเกรงถ้าหนูเกรงใจผู้ใหญ่
ถ้าผู้ใหญ่ทั้ง
หนูก็ไม่ควรทำตัวอะไรแบบนี้เนาะ
ค่ะ คือพี่ว่า
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายคือสนิทกัน
มันนอกเหนือจากความเกรงใจ คือต้องเราต้องอายด้วยนะ
<chuckles>
คือพี่รู้สึกว่าเป็นพี่ พี่ก็อายอะ
ใช่ใช่
เออ
ใช่ค่ะพูดง่ายๆคืออายนั่นแหละ
ถ้า
แต่อายต้อง
ก็คือ
อายต้องไม่ทำ
ไม่ทำ
ใช่
<chuckles> ไม่ใช่ว่า
ไม่
น้อง
ที่อายแล้วไม่
ไม่ค่ะ
น้อง
ทำ
ก็คือ
เดี๋ยวก่อนสิ น้องทำอะไรตั้งเยอะเนาะ แล้วน้องก็บอกว่า "หนูอาย หนูเกรงใจ" แต่หนูก็ยังทำอยู่ หนูก็เลยต้องรีบทำให้ทุกอย่างอะ ให้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสีย หนูจะได้ ไหน ๆ ก็จะอาย ก็เอาให้มันถูกต้องเสียอะ
เออ ไหน ๆ ก็อายทีเดียวอะประกาศแล้วฉันจะประกาศแล้ว
เออไหนๆก็อายทีเดียวแล้วไม่งั้นก็ต้องอายไปเรื่อย ๆ แล้วไม่รู้เมื่อไหร่จะหมดอาย
และหลาย ๆ ครั้งนะคะ เวลาที่มันยั่ง ยิ่งทิ้งเวลาให้มันยาวนานมากขึ้น แล้วไปรู้ทีหลังอะ มันกลายเป็นว่าการทรยศนี้เกิดขึ้นอย่างมีความตั้งใจอะ ขณะในคดีต่างๆนานาการตั้งใจฆ่าคือการเตรียมการพร้อมมานานมากอะ พี่รู้สึกว่าเหตุการณ์นี้เป็นแบบนั้นอยู่ไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดด้วยนะ เพราะว่าฉันมาด้วยสติที่ถึงพร้อมมากกับการแย่งคนของเธอ แต่แค่ยังไม่อยากบอกตอนนี้เกรงใจเอาไว้หายเกรงใจแล้วค่อยบอก แต่นั่นคือการเตรียมความพร้อมในการแย่งสามีของเธออย่างเป็นทางการน่ะ เพราะฉะนั้นน้องลองไปคิดดีๆค่ะเราสามารถฟังย้อนหลังได้นะคะน้องลองฟังย้อนหลังดูซิว่าสิ่งที่เราคุยกันตอนนี้สิ่งที่เราคุยกันวันนี้ มันทำให้เราชัดเจนในคำตอบมากขึ้นหรือยัง นะคะลองดูลองดู
ค่ะ
นะ
นะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ดู Club Friday จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
คนแก้เหงา